กลับมาควบคุมผีกันต่อนะครับผม Inside เจ็ด ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย ไปเลยงองแงงงองแงง งองแงงงองแงง งองแงง งองแงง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 อึ๊บ ทำอะไรอะเต้นรำเหรอเต้นรำเหรอนั่นน่ะ เปิดสักทีดิ ทำไมไม่เปิดตรงนั้นล่ะมันน่าจะต้องมีสักตัวหนึ่งอะที่ต้องยืนอะอืม อ่ายืนตรงนี้ตัวหนึ่งนั่งลงไป อ่าลงไปได้ไหม น่าจะได้อยู่นะ เออ มาถอดนี่ดู ประตูเปิด ไม่มีไมค์ตัวเหรอครับ เอ๊ผีอยู่ตรงนี้สองตัว ไปยังไงนะ เหมือนจะต้องขึ้นอันนี้ป่ะ ไม่ได้นะ ได้แฮะ เปิดได้ไหม เอ๊ไม่มีอะไรให้เลยนะเราตกมาจากที่สูงเมื่อครู่นี้นะ รู้สึกว่าจุดที่เราจะต้องควบคุมมันก็คือตัวของ ซอมบี้เมื่อกี้เหรอ คุมยังไงวะ โอ้ โอ้ เออ ปิด แล้วก็เปิดเหรอ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บถ้าไปเลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ มันน่าจะมีอะไรแถวๆนี้แหละเกี่ยวกับไอ้ซอมบี้ตรงนี้แหละ ควบคุมผี มันต้องแบบเหยียบสองจุดนี้ให้ได้อะสองจุดนี้คุมยังไงวะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นไฟอยู่ด้านด้านขวาแล้วเห็นป่ะทุกคน อ๋อเห็นไหมไฟสีเหลือง อีกอันหนึ่งจะต้องเป็นไฟสีขาวทั้งคู่อ๋ออันนี้มันเหลือง ต้องเหยียบจุดนี้ให้ขาวทั้งคู่ เดี๋ยวนะฮะ เอ่อ มันต้องมีสิอ้าวนี่ไงโอ้โหคือต้องไปแตะกำแพงหนึ่งทีโอ้ my god what oh อ้าวเอ้า อุ้ยไม่ได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยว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  โอเคลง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  สวยครับโอ้โหผีต้องอยู่ตรงนี้ด้วยนะ โอ้โหยังโหดเลยอ่ะ อ๋อนี่ไงที่เราตกมาจากที่สูงเมื่อกี้นี้ โอ้โห เอาเรื่องกันนะเนี่ยไปไปต่อไปต่อขึ้นบันไดต่อนะครับผม อึ๊บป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 ึ๊บอ้อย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  โอ้ยมันอะไรวะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวนะมองไม่เห็น ดีขึ้น ดีขึ้นเยอะ มาเลย อึ๊บ โอ้ my god แว่นผมมันมัวจังเลยวันนี้วะ ปุ๊บ ไปต่อเลยนะฮะ แสงไฟ มี จุดตัวสีเหมือนมีผู้ควบคุมเดินอยู่นะ เหมือนมีผู้ควบคุมเดินอยู่นะ ขึ้นข้างบนไปปึ๊บ ผู้ควบคุมอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย ผู้ควบคุมอยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย ปึ๊บ เก่งไงวะเนี่ย ลงสไลด์ไปได้ปะโอ้สไลด์ลงโอ้นั่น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 มีตัวมีตัวไม่ใช่ผู้ควบคุมซอมบี้ มันจะเหลืออะไรวะเนี่ยตกลงไปสักขนาดนั้นน่ะถามทีดิ น่าจะมี quest อยู่แถวนี้อีกอะ quest อยู่แถวนี้หรือเปล่าพ่อหนุ่มน้อยเดินมา กลับหลังไป ขึ้นไป โอเค นายจะขึ้นไปตรงนี้แล้วก็นายก็จะต้องไป ทำ quest อะไรบางอย่างหรือเปล่า ไหนลองดูซิเมื่อกี้เรามาจากประตูไหน อ๋อเราขึ้นมาจากไม่สิ เราขึ้นมาจากของบันไดอ่ะบันไดนี้ขึ้นมาได้อยู่นะ เอาลงมาด้านล่างเมื่อกี้เราต้องเอาอะไรขึ้นมาด้วยเหรอ เราไม่น่าจะเอาอะไรขึ้นมานะเราขึ้นมาถูกแล้วนะอ่ะเราขึ้นไปก่อนเตอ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 อีกรอบหนึ่งเตอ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 อืม ข้างบนนี่ก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยกระโดดขึ้นไป ปึ๋ง อันนี้ทันใดนั้น เอ่อมีระแนงไม้อยู่ตรงนี้เหมือนเดิมใช่ไหม แล้วก็โดดลงไปปึ๋ง โผล่ตรงนี้ก็ให้ เท่าที่เราดูเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะอ้าวเรากลับมานี่ทำไมวะเนี่ย เราวิ่งย้อนลายอ๋อมันมีสองลายเหรอไม่สิ มีลายเดียวนะ มันก็คือลายเดียวนะฮะ ไม่สิไม่สินะไม่นะไม่น่าใช่นะ ไปตรงนั้นแหละเออ ลายไม้ ไม่อะไม่ถูกดึงไม้ได้ไหมดึงดึงก็ไม่ได้อะ ปึ๊บดึงก็ไม่ได้ปีนอย่างเดียวเลยนะเราอะแต่ทำไมไม้มันวางอย่างนี้วะ เออชักเป็นกังวลใจ ก็ลงไปเมื่อกี้ตาย ปึ๊บ ทำไงได้บ้างลงไปตรงนี้ตาย เราต้องกระโดดไปเหรอ มาลองดูสิ เอาโดดโดดอ๋อโดดได้ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เอ้ย โอ้มันโดดได้นะ เอ๊ะมันโดดได้นะอุ้ยอุ้ยมันมีบันไดด้วยมันมีบันไดด้วยนะมันมีบันไดอยู่ตรงนั้นนะผมเห็นบันไดมันอยู่นะครับเมื่อกี้นี้ ผมเห็นบันไดมันอยู่ตรงนั้นนะ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บบันไดบันไดบันได นี่มันมีบันไดอยู่อะ ทำไงวะ ทำไงวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไมต้องเสียงเงียบด้วยเนี่ยมีบันไดอยู่ รอบที่สี่ อึ๊บสไลด์อื้อ ถ้าโดดอย่างนี้ตายแน่นอน รอบที่ห้า อืม ไม่ตายแน่นอน รอบที่ห้าปึ๊บ บันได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  ฮึบโอ้จับจับได้สวย จับท่อวะโถเอ้ยจับท่อนี่เอง ผมขึ้นท่อได้นะ ขึ้นท่อได้นะเนี่ย ขึ้นท่อได้แล้ว ฮึบปีนขึ้นไปลูกกง ตายไหมน่ะเออเอออึ๊บ โอ้โหบนหลังคาบ้านใครครับเนี่ย ระแนงเต็มเลยอ่ะ มี ขึ้นไปบนไม้อันเดียวเลยเนี่ยกูจะไปไงวะเนี่ยอ๋ออ๋อ อุ้ย ไปไงต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเกือบตก โอ้ยทุกอย่างมันชิวเฉียดมีเสียงซอมบี้เดินผ่านอยู่ อึ๊บ โดดเข้าไป อึ๊บอึ๊บ เหมือนมีเสียงซอมบี้หรือเสียงคนวะ ยังขึ้นมาบนแถวนี้อยู่นะอุ้ยซอมบี้ซอมบี้ไปไงแล้วเนี่ยลงท่อได้ไหม ลงท่ออ่ะลงท่อได้ลงท่อได้ แต่ซอมบี้เต็มเลยอะ ลงมาลงมา เราจะ โดนมันกัดเปล่าวะ คืออะไรอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวนะฮะ เอ๊ะผมทำอะไรได้บ้างเนี่ยดึง ดึงเอ้ยดึงได้ดึงได้เปิดได้แล้ว เปิดแล้วไงวะ อึ๊บอึ๊บมันมันให้ทำอะไรอ่ะ เปิดแล้วมีกล้องวงจรปิดอยู่ ดึงเปิด ดึง เปิดขึ้นลงขึ้นลงไม่ได้นะครับ เอ๊ะ อึ๊บ มันคืออะไรวะ เอาดึงได้อีกอันแล้ว ดึงอีก ดึงได้สามอัน โอ้ดิชิสโอ้โห โอ้ มาโผล่อีกโลกหนึ่งกว่าจะผ่านมาได้นะครับผม สุดยอดเลยสุดยอดเกมนี้สุดยอดมากสุดๆ